ธรรมะ ยามเช้า เช้าของวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนเมษายน 2567 วันแรม 5 ค่ำเดือน 5 พุทธังธัมมังสังฆังนะ นิสัมมักนังสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้ว จึงทำดีกว่า สุขกายสุขใจ สำหรับผู้ ใฝ่ธรรมะ แล้วก็ผู้มีธรรมะ เพราะว่า <coughs> เป็นผู้มีสติ ดำรงชีวิตไปอยู่คุณงามความดีไม่ประมาท ก็มีความสุขแล้ว เบื้องต้น ก็เป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ ถ้ายิ่งเราไม่มีธรรมะ ยิ่งวุ่นวีวุ่นวายเขาบอกว่า บางสิ่งบางอย่าง เราทำใจ ได้ก็เป็นธรรมะ เป็นผู้มีเหตุผล ไม่ได้ใช้อารมณ์ในการ ดำรงชีวิต แค่นี้ก็มีความสุขเบื้องต้นแล้ว เกือบทุกอย่าง ถ้าทำความเข้าใจหลวงพ่อถึงว่าธรรมะ มันอยู่รอบตัวเองนี่แหละ เราจะยกมาใช้เมื่อไหร่มาเท่านั้นเอง ถ้ามันร้อนอะไรเข้าไปดับ ถ้ามันร้อน เราก็เอา น้ำถ้าพูดถึงตาม เอาน้ำเย็นๆ ถ้ามันร้อนกายนะ แต่ถ้าร้อนใจ ก็ต้องมีเหตุผลของมันว่า เราจะเอาอะไรมาดับ คลายทุกข์คลายร้อน เกือบทุกเรื่อง <coughs> ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว <coughs> อย่างช่วงนี้เสียงหลวงพ่อ ไม่ปกติ ก็ทำความเข้าใจนะ ก็ เป็นผลเหมือนกัน เป็นผลจากอากาศ เป็นผลจากนี่ความร้อน อุณหภูมิมันสูง ร้อน มันก็มีผลกระทบเหมือนกัน อันนี้เราก็เอา ธรรมะมาใช้ไง เราใช้ธรรมะ มันเป็นอย่างนี้ตลอดไหมก็ไม่เป็นตลอด แต่เรารู้ตัวเอง รู้เท่ารู้ทันรู้หลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันเกิดขึ้นกับเรา ถ้าอย่างอื่นที่นี่ มันเป็นผลกระทบบางทีอย่างหนักเลยนะ อย่างหนักเลย ถ้าสมมติเจอปัญหาหนักๆเราก็จะเอา ด้วยเหตุผลด้วยธรรมะมาใช้ ก็บรรเทาลงได้บ้าง เรื่องหนักก็เป็นเรื่องเบา ถ้าเรื่องเบาๆเรื่องเบาๆ ปัญหามันไม่มาก เราก็ใช้รูปแบบ ใช้รูปแบบ ใช้ความคิดใช้สติใช้ปัญญา ในการกระทำภายนอกก็ดีมันมีอยู่ 2-3 อย่างที่เราต้องระวัง หนึ่งระวังกาย สองระวังใจ แต่ถ้าทั้งรวมทั้งนั้นก็หมายถึงว่า ทางวาจาด้วย กายวาจาใจเราต้องรักษาไง รักษาอยู่ในความเป็นปกติ แล้วอีกอย่างก็หมายถึงว่า ถ้ารักษาได้จริงๆถ้าเข้าใจก็รักษาใจนั่นแหละ รักษาใจ อย่างอื่นก็เป็นผล อย่างอื่นก็เป็นผล ถ้าไม่มีกาย ใจไปอยู่ที่ไหนถ้าไม่มีใจกายอยู่ที่ไหน มันก็อยู่ด้วยกันอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน มีรูปมีนาม มีกายกับใจ วาจาทีนี้ วาจาหรือวจีนี่ ถ้าเราพูดดี บางที เราพูดดีอยู่นะ เราแนะนำ ก็เรียกว่า เชิงปฏิบัติการก็ดี หลายๆสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบ มันก็มีของมันอยู่ แต่ทีนี้เราถ้าเราไม่ระวัง มันก็เป็นผล กระทบไปทางด้านจิตใจของเรา กายไปทำชั่ว กายไปทำชั่วนี่อะไรสั่ง ถ้าสั่งแล้วมันสะท้อนกลับมาไหม อย่างยกตัวอย่างสังขารร่างกายของเรานี่ เราไปใช้ในทางที่มันผิด ไปใช้มันไปทำผิดไง พามันไปทำผิด มันก็ผิดอยู่ ตั้งเช้ายันเย็นนั่นแหละ ทำทั้งปีก็ผิดอยู่ทั้งปีนั่นแหละ มันผิดไง แต่ถ้าทำดีทีนี้ มันก็เป็นผล ในคนงามความดี เกือบทุกเรื่อง ก็เช่นกัน ถ้าเรารักษากายวาจาใจได้แล้วรักษาการกระทำนั่นเอง หัวจิตหัวใจควบคุม ให้เข้าที่เข้าทาง ลงตัวแล้วแหละลงตัวแล้ว มันต้องมีบทสรุปของมัน ขึ้นได้ก็ลงได้ ขณะที่ขึ้นไปก็ปีนป่ายโอ้ปีนป่ายไป เหมือนกับชีวิตของเราเนี่ย ตอนแรกก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะ ปรับไปปรับมามันก็นิ่ง มันก็นิ่ง รักษาความเป็นมาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้ ถ้ามันร้อนทีนี้ มันร้อนกายร้อนใจร้อนหลายๆอย่าง มันลุกลี้ลุกลนครับบอกว่า มันขาดการยับยั้งชั่งใจ มันขาดเหตุผล มุทะลุดุดัน ไม่ฟังคนอื่น ไม่เชื่อฟังคนอื่น ที่สุดของมันห้ามตัวเองไม่ได้ คนอื่น ห้ามก็ไม่หยุดฉุดก็ไม่อยู่ เดือดร้อนในที่นี้ เดือดร้อน เดือดร้อนถึงใครบ้าง มันก็เป็นผลกระทบครบวงจรเลยแหละทีนี้ เป็นผลกระทบครบวงจร อย่างลูกหลานเรา ไปทำไม่ดีเอาไว้ ขณะที่ทำไม่ดีเอาไว้นะ ก็แน่นอนที่สุดมันก็เป็นผลกระทบไง กระทบกระเทือนไปหมด กระทบถึงสังคมนะต้องเข้าใจ สังคมทั่วๆไปชุมชนทั่วๆไป ที่แท้จริงมันก็กระทบ มันทิ่มแทงในหัวจิตหัวใจของเรานะ ตัวอย่างที่เขาทำดีให้ดูมีทั้งเยอะแยะ ทำไมไม่ทำเนาะ บอกแล้วบอกอีกสอนแล้วสอนอีก ก็ไม่เอา ทำแล้วก็ไม่เข็ดไม่หลาบอะไรลักษณะ ไม่เข็ดไม่หลาบ ทำดีทีนี้ ถ้าพูดถึงตามหลัก ทำดีใครทำก็ช่างเถอะ ใครทำใครได้ ผลจากการกระทำ มันบอกอยู่ตลอด ฝืนไปไม่ได้แล้ว อะไรไม่ได้แล้วอะไรหลายอย่างอย่างเงี้ย เกือบทุกเรื่องเช่นกัน ถ้าเรามาทำความเข้าใจทำใจเป็นเนี่ยมันก็ไป อยู่ เขาบอกอยู่ร่วมโลก อยู่ร่วมโลกกันได้สบาย ถ้าทำใจไม่เป็นยุ่งเลยทีนี้เดือดร้อน เอาแต่ใจตัวเอง จะอ้อนจะเอาอย่างเดียว เหมือนกับลูกหลาน พ่อแม่ไม่มีเนาะ พ่อแม่ ชักหน้าไปถึงหลัง อ้อนเอาอยู่นั่นแหละขออยู่นั่นแหละ เอาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนทีนี้ ทำประชดไปคบเพื่อนไม่ดี ไปคบเพื่อนไม่ดีแล้วเสร็จเลยทีนี้ แย่เลย เกือบทุกอย่าง ไม่เข้าที่เข้าทางเลย ขอให้ทบทวนเลยนะ ทบทวนเลย อย่างยกตัวอย่างเนี่ย ทุกวันนี้ เขาว่าฆ่าบุพการี ฆ่าเลยนะ ขอควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะเสพ สิ่งที่ไม่ควรเสพไง หลวงพ่อเห็น ในทีวีนะ ทั้งผัวทั้งเมีย ไปค้ายาบ้า ไม่ใช่ไปค้ายาบ้า บางทีก็ไม่รู้เอามาจากไหนก็ไม่รู้ เขาไปค้นที่บ้าน มีไม่ใช่น้อยเลย มีหลักหมื่นหลักแสนหลายหลายแสน มีหลายหลายแสนเลย มีวิธีการโดยซ้ำไป วิธีการ มันปรับเปลี่ยนมาเรื่อยนะหลวงพ่อเห็น มันก็พัฒนา ขึ้นมาเรื่อยเปลี่ยนมาเรื่อย เมื่อก่อนมีแม้กระทั่ง รองเท้าส้นตึก รองเท้าส้นสูงก็ซ่อนเอาไว้บ้าง ซ่อนหลายที่หลายแห่ง ทุกวันนี้ก็ปรับไปเปลี่ยนไป ปรับไปเปลี่ยนไป ทำทีไปดักหนูนา ไปหาหนูกลางคืน ก็ไปเอาไว้เอาไว้เอาวางเอาไว้ นัดคนอื่นมาเอาอย่างนี้เป็นต้น โอ้น่าคิดนะ คิดได้ทุกรูปแบบ ดูพัฒนาขึ้นมา แต่มันไม่รอดสายหูสายตาของคนอื่น มันไม่รอดหูรอดตาของเจ้าหน้าที่ไปได้ เป็นเรื่องที่น่าคิด จับได้ไปดูที่บ้าน โอ้โห ไม่ใช่น้อยเลย อยู่ที่บ้านก็หลายแสนเลย 200,000 300,000 เม็ดอะไรลักษณะอย่างนี้ ทำไมเนาะหลวงพ่อว่าถนัดนักเนาะเรื่องทำในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ทำที่มัน เขาบอกว่า มันละเมิดกฎ บทกฎหมายเลยนะ กฎ ที่ตั้งขึ้นมา เพื่อมาปราบเพื่อมาปราม ห้ามไม่หยุดจุดไม่อยู่เนี่ย ทำไป แล้วก็ ที่สุดของมันก็เดือดร้อน เวลาให้การก็บอกว่า มีลูกต้องเลี้ยงลูก มีหลานต้องเลี้ยงหลาน แล้วมีไหมนะตัวบทกฎหมายบอกว่า ต้องไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานขายยาบ้า ไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมาย ถึงจะอยู่ได้ เอาเข้าจริงหนักเลยทีนี้ ลูกหลานก็มีใครดูแลแล้วไปซะแล้ว ต้องไปอยู่ในคุกในตารางซะแล้วอะไรลักษณะ วันนี้หลวงพ่อคง ไปต่อไม่ได้นะหลวงพ่อขอลาก่อน มาวันนี้ขอลาก่อนเพราะว่ายังไงก็ฝืนไปไม่ได้ คือเสียงนะเสียงไปไม่ได้ หลวงพ่อขอ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ คราวหน้าพบกันใหม่ รักษาสุขภาพทุกคนนะ เป็นธรรมดาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เป็น ออกอาการมาช่วง2 วัน2 วันแล้วแหละ2 วันแล้วแต่วันนี้หนักหน่อย แต่หลวงพ่อเข้ามาพบปะ ได้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีเนาะ ขอมีความสุขกันนะทุกๆคนรักษาสุขภาพ รักษาสุขภาพจิตให้ดีนะหัวจิตหัวใจเข้มแข็ง คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ